สวัสดีครับ ผมอาจารย์ณัฐพงษ์ปัญญาธิคุณครับ อาจารย์ประจำสาขาสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี วันนี้ได้รับเชิญให้มาเป็นวิทยากรในโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ ตำบลท่าช้าง อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกครับ ผ้ามัดย้อมคือการทำให้เกิดรอยต่างๆนะครับ โดยใช้เทคนิคแล้วก็ลวดลายโดยการมัด การพับ แล้วก็การเย็บนะครับ และใช้อุปกรณ์อื่นๆ ให้เกิดลวดลายตามที่ต้องการเนาะ การมัดย้อมนั้นจะมีหลากหลายรูปแบบนะครับ แล้วก็เทคนิคก็จะขึ้นอยู่กับวัฒนธรรม แต่ละประเทศแล้วก็แต่ละชนชาตินะครับ ช่วงเวลาในการค้นพบหรือสภาพแวดล้อมต่างๆ ที่เป็นวัตถุดิบในการทำผ้านะครับ แต่สิ่งที่เหมือนกันของการทำผ้ามัดย้อมในทุกชนชาติ และทุกวัฒนธรรมก็คือการพยายามพัฒนาและการสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆ ให้เกิดความสวยงาม แล้วก็เกิดเกิดความเจริญรุ่งเรืองอยู่เสมอนะครับ เพื่อเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมดั้งเดิมให้คงอยู่ต่อไปในอนาคตนะครับ หลักสำคัญในการทำผ้ามัดย้อมก็คือส่วนที่ถูกมัดเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ไม่ต้องการให้ติดสีนะฮะ ส่วนที่เหลือหรือส่วนที่ไม่ได้มัดเนี่ยมันจะเป็นส่วนที่ต้องการให้ติด การมัดมันก็เป็นการกั้นสี ลักษณะของการมัดก็จะมีดังนี้ครับ ความแน่นหนาของการมัดนะครับก็จะมีวิธีการอยู่ก็คือ หนึ่ง การมัดจนไม่เหลือพื้นที่สีแทรกซึมเข้าไปเนี่ยผลที่ได้ก็คือจะได้ผ้าที่มีสีขาวค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะมีสีแทรกซึมได้เล็กน้อย แล้วในส่วนที่เป็นลวดลายก็จะได้ลวดลายที่น้อยเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนการมัดน้อยเกินไปเหลือพื้นที่ให้ย้อมสีติดเกือบเต็มผืนเนี่ยผลที่ได้ก็คือทั้งผืนมีสีย้อมแต่ก็จะไม่มีลวดลายนะครับ วิธีที่สามนะครับการมัดไม่แน่นเนี่ยมันก็จะมีค่าเท่ากับไม่ได้มัดอะไรเลยนะครับ เพราะหากการมัดไม่แน่น สีมันก็จะแทรกซึมเข้าผ่านทางผ้าเนี่ยได้ทั้งผืนนะครับ การใช้อุปกรณ์ในการช่วยให้การหนีบผ้าเนี่ยแล้วก็มัดก็คือเพื่อให้เกิดความแน่นแล้วก็เกิดลวดลายตามแม่แบบที่ใช้หนีบ ดังนั้นลวดลายจะมีความสวยงาม ก็ขึ้นอยู่กับการออกแบบแล้วก็อุปกรณ์ที่จะใช้หนีบด้วยนะครับ ความสม่ำเสมอของสีย้อม สีย้อมผ้าที่จะติดสม่ำเสมอเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิความร้อนนะครับ ขณะนำผ้าลงย้อม แล้วก็การกลับไปกลับมา หรือการนวดผ้าตลอดระยะเวลาของการย้อม หนึ่งชั่วโมงครึ่งก่อนที่จะแช่ผ้าไว้ครับ เทคนิคการพัฒนาผลิตภัณฑ์การมัดย้อมสีธรรมชาติจากต้นกล้วยน้ำว้านะครับ สีธรรมชาติเนี่ยจริงๆแล้วเกิดจากได้หลายวัตถุดิบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใบ รากหรือว่ากิ่งไม้ต่างๆนะครับ สีก็จะสีที่มีความแตกต่างกันไป สีของใบสักก็จะได้สีแดงนะครับ ส่วนสีดอกดาวเรืองก็จะได้สีเหลืองนะครับ สิ่งเหล่านี้มันก็คือการนำวัตถุดิบจากธรรมชาติมาสกัดเป็นน้ำสีเพื่อจะนำมาสู่การย้อมสีธรรมชาติ ดังนั้นในวันนี้เราจะแนะนำให้กับทุกคนนะครับ ได้ทราบถึงวิธีเกี่ยวกับการย้อมสีธรรมชาติจากต้นกล้วยน้ำว้าครับ ในส่วนของวัตถุดิบและอุปกรณ์นะครับ ก็จะมีหนึ่งเลยก็คือกาบกล้วยนะครับ สองก็จะเป็นเกลือแกงนะครับ สามก็จะเป็น เราจะใช้สารส้มนะครับ แล้วก็น้ำเปล่านะครับ แล้วก็อุปกรณ์ก็จะมีเตาไฟฟ้าเนาะ แล้วก็จะมีตัวที่คีบนะครับ แล้วก็กระมังสแตนเลส แล้วก็จะเป็นใช้มีดนะฮะ ส่วนที่สำคัญเลยที่เราจะขาดไม่ได้ก็จะเป็นเชือกฟางเอาไว้สำหรับมัดเนาะ แล้วก็จะมีในส่วนของที่จะทำให้เกิดลวดลายก็จะเป็นตะเกียบนะครับ แล้วก็ ในตัวของยางรัด ที่จะเอาไว้สำหรับรัดตัวผ้าให้เกิดลวดลายต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีบีกเกอร์นะครับ แล้วก็เทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิเอาไว้สำหรับวัดอุณหภูมิของน้ำ แล้วก็ผ้าที่เราจะใช้ก็จะเป็นผ้าคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือผ้าฝ้าย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยที่เป็นผ้าที่ไม่มีส่วนผสม ของเส้นใยสังเคราะห์นะครับ เพราะว่าสีมันจะได้ติดได้ทนทานแล้วก็จะสม่ำเสมอครับ แล้วเราก็จะมีแก้วตวงนะครับ เอาไว้ตวงสำหรับสารละลายต่างๆนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นเครื่องชั่งนะครับ เอาไว้ชั่งสำหรับสารละลายต่างๆ ในเวลาการย้อมสีเราก็จะต้องใช้วิธีการให้เกิดความแม่นยำนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปถึงขั้นตอนวิธีการปฏิบัตินะครับสำหรับการมัดย้อมสีธรรมชาติจากต้นกล้วยน้ำว้าครับ ในส่วนของการปฏิบัติในการมัดย้อมวันนี้นะครับ เราก็มีผู้ช่วยวิทยากรนะครับ นางสาวพรณภาบุญยพันธ์นะครับ เป็นนักวิชาการศึกษาของสาขาสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม คณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นในการในส่วนของการมัดผ้านะครับ เป็นวิธีแรกที่เราจะเริ่มต้นในวันนี้นะครับ ในส่วนของการเตรียมผ้าไว้สำหรับการมัดย้อมนะครับมัน ถ้าเราได้ผ้าคอตตอนหรือผ้าฝ้ายมาแล้วเนี่ยเราต้องทำความสะอาดก่อนโดยการเอาไปต้ม เพื่อเป็นการล้างพวกแว็กหรือสารสิ่งสกปรกต่างๆที่ติดอยู่บนผ้านะครับ โดยการเอาไปต้มกับน้ำสบู่ จากนั้นเราก็จะต้องเอาไปผึ่งให้แห้งนะครับ เพื่อจะเตรียมการพับเพื่อให้เกิดลวดลาย การพับให้เกิดลวดลายมันก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการ ทำลายจากยางรัดของนะครับ หรือว่าการทำลายที่เกิดจากตะเกียบนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่เราเตรียมไว้ก็คือการรัดโดยใช้เชือกฟางนะครับ เริ่มต้นเลยคือเรานำผ้าที่ผึ่งให้แห้งแล้วเรียบร้อยนะครับ เอามาทำการพับ แล้วก็ออกแบบหรือคิดค้นวิธีการพับหรือวิธีการมัดนะครับ โดยการใช้เชือกหรือตะเกียบหรือฟาง แล้วแต่จินตนาการของแต่ละทุกแต่ละคนนะครับ ในการสร้างสรรค์แล้วก็ create ในตัวของผ้ามัดย้อมนี้ให้ออกมา ให้มีความสวยงามนะครับ อันนี้คือจะเป็นการใช้ยางรัดนะครับ เพื่อให้เกิดลวดลาย อันนี้จะเป็นวิธีขั้นตอนง่ายๆ แล้วก็วัตถุดิบที่หาค่อนข้างง่ายนะครับ แล้วก็เราจะผูกหรือจะมัดไปเรื่อยๆนะครับ วิธีการมัดที่ดีก็คือเราจะต้องมัดให้แน่นนะฮะ การมัดให้แน่นบริเวณมัดเนี่ยมันจะไม่ติดสีนะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ที่เหลือครับ สีจะค่อนข้างชัดเจน ลวดลายมันจะเกิดจากตัวที่เรามัดลงไปนะครับ สังเกตเห็นได้ว่าน้องจะมัดหลากหลายรูปแบบหลากหลายวิธี อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวผู้ปฏิบัติหรือผู้ผู้ทำที่จะสามารถออกแบบได้เองนะครับ ระหว่างมัดเราจะต้องจับไว้นะครับ ดูว่าผ้ามีความแน่นหรือไม่ เพราะว่าถ้ามันไม่แน่น สีมันก็จะติดเต็มผืน ก็จะไม่มีค่าในการย้อมใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้จะเป็นวิธีมัดของตะเกียบนะครับ ก็เราจะเห็นได้ว่าตอนนี้เราเริ่มมัดได้หลากหลายวิธีแล้วก็หลากหลายขั้นตอนแล้วนะครับ เดี๋ยวจะให้น้องช่วยยกให้ดูนะครับว่ามีการมัดจากอะไรบ้าง อันนี้จะเป็นในส่วนของการมัดจากตะเกียบแล้วก็ยางรัดของนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นการผสมผสานระหว่างการมัดด้วยยางรัดของแล้วก็เชือกฟางนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงจะเป็นการ มัดด้วยยางทั้งหมด ซึ่งลายอันนี้ก็จะเป็นลายที่จะเห็นได้ว่า สิ่งที่มัดเนี่ยครับมันจะมีลายที่ค่อนข้างชัดเจนตรงนี้จะเป็นลายเล็กๆเกิดขึ้นมานะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการมัดที่มันจะมีความเป็นรูปดาวที่พอย้อมเสร็จออกมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นแฉกๆออกมา ก็จะมีความสวยงามขึ้นมาเหมือนกันนะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราจะถึงวิธีการต่อไปนะครับ ในการ สกัดน้ำสีย้อมนะครับ จากต้นกล้วยน้ำว้าครับ ในขั้นตอนการการสกัดน้ำสีนะครับ เราก็จะเตรียมกาบกล้วยนะครับนำกาบกล้วยมาบิดให้น้ำที่มันอยู่ภายในกาบกล้วยออกนะครับ เพื่อให้น้ำที่มันค้างอยู่ในกาบกล้วยเนี่ยออกให้หมด จากนั้นนะครับเราจะนำกาบกล้วยอ่ะมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ เพื่อจะนำไปสู่ในขั้นตอนของการสกัดน้ำสีนะครับ พอเราได้กาบกล้วยชิ้นเล็กๆแล้วนะครับ จากนั้นเราจะทำการตวงน้ำสะอาดนะครับ เพื่อทำการต้มและผสมในส่วนของตัวกาบกล้วยที่หั่นไว้นะครับ ลงไปนะครับ เพื่อจะสกัดน้ำสีออกมา เราทิ้งไว้อย่างนี้ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับให้สีที่มันออกมาจากตัวยางนะครับ มีความเข้มและมีความสวยงามจากนั้นจะถึงขั้นตอนของการนำผ้าขาวบางมากรองตัวกากกล้วยออกนะครับแล้วเราก็จะได้น้ำสกัดสีที่มีปริมาณสีที่เข้มข้นและเหมาะสมที่จะเอาไปทำในการมัดย้อมในขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เรากรองกาบกล้วยออกแล้วนะครับเราก็นำน้ำสกัดสีมาต้ม ให้อุณหภูมิอยู่ที่เจ็ดสิบองศานะครับเพื่อให้เกิด ความเข้มข้นของสีที่ชัดเจนนะครับแล้วเรามีเราก็ใส่ส่วนผสมที่เป็นสารช่วยสีติดนะครับก็คือเกลือแกงนะครับ ใส่ผสมลงไประหว่างที่การต้มเลยนะครับ จากนั้นเราก็ทิ้งไว้ให้น้ำเดือดสักครู่นะครับแล้วก็ถึงจะถึงขั้นตอนในการนำผ้าที่เรามัดไว้ ช่วงแรกมาใส่ลงไปนะครับ เราใช้ไม้สำหรับคนเพื่อให้ตัวของเกลือแกงละลายลงไปด้วยนะครับ ก่อนย้อมเราวัดอุณหภูมิเพื่อความแม่นยำอีกทีนึงนะครับว่าได้อุณหภูมิตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ โอเคหลังจากที่น้ำเดือดได้ที่แล้วนะครับเราก็ถึงขั้นตอนในการนำในตัวผ้าที่เรามัดไว้ตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ เพื่อเอาต้มลงไปในน้ำสารสกัดสีนะครับ พยายามใส่ลงไปโดยให้น้ำท่วมตัวผ้าให้หมดนะครับเพราะไม่อย่างนั้นสีที่ได้มันก็จะมีความด่าง ความสม่ำเสมอของสีก็จะไม่ทั่วถึงระหว่างที่ใส่อะครับเราควรใช้ภาชนะที่มีความลึกลงไปนะครับแล้วก็ใช้ตัวไม้หรือที่คีบกดผ้าลงไปไม่ให้ผ้ามันลอยขึ้นมานะฮะ พยายามระหว่างนี้เราก็จะมีการพลิกการกลับหรือการนวดผ้าให้ให้ตัวสีครับติดให้สม่ำเสมอ เพราะว่า สีมันก็จะเริ่มย้อมติดหรือไม่ติดเนี่ยตั้งแต่กระบวนการแรกเลยถ้าเราไม่ไม่หมั่นที่จะนวดนะครับสีของมันก็จะไม่สม่ำเสมอเพราะว่ามันจะเกิดลวดลายที่ไม่สวยงามขึ้นมานะครับ ถ้าเรามั่นใจในการ จุ่มตัวผ้าลงไปในสีแล้วเนี่ยเราก็จะทิ้งไว้ประมาณสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงเพื่อให้สีติดกับผ้าได้ค่อนข้างสวยงามนะครับ อย่าลืมภาชนะที่เราจะใช้ต้องเป็นภาชนะที่มีความลึกแล้วก็มีปริมาณการใส่ตรงตัวผ้าครับค่อนข้างบรรจุผ้าได้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าถ้าผ้าลอยมาสีก็จะเป็นด่างและตัวลวดลายก็จะไม่สวยงามนะครับ ระหว่างที่เรารอในการต้ม หรือว่าในการย้อมผ้านะครับเราก็มา เตรียมน้ำสารละลายในการ ช่วยให้สีติดนะครับโดยการผสม สารส้มลงไปในน้ำเปล่านะครับแล้วก็ทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องนะครับ คนให้ตัวสารส้มละลายนะครับเพราะตอนนี้มันเป็นก้อนอยู่ หลังจากที่ละลายแล้วเราก็ทิ้งไว้สักครู่นะครับพอเราต้มจากตรงนี้เสร็จนะครับเราก็จะได้นำผ้าที่มัดย้อมเนี่ยครับไปใส่ลงไปในสารละลายที่มันจะช่วยให้สีมีมีการติด ที่สวยงามนะครับหลังจากที่เราต้มผ้าครบกำหนดเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเราก็ นำผ้าที่ต้มเสร็จลงไปแช่ในสารละลายสารส้มนะครับ ทิ้งไว้อีกประมาณสามสิบนาที ตัวสารละลายนี้นะครับจะช่วยให้สีของตัวที่ติดผ้าครับมีความสว่างมากขึ้นนะครับหรือถ้าเราอยากจะได้สีที่ค่อนข้างเข้มหรือว่าสีที่มีความ เป็นเฉดสีที่เข้มขึ้นเราอาจจะผสมในตัวของสนิม เข้าไปนะครับสีก็จะมีความเข้มแล้วก็มีได้หลายเฉดนะครับเราทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสามสิบนาทีนะครับ ในการสกัดน้ำสีนะครับเราก็จะมีวิธีการและก็ขั้นตอนในการเตรียมน้ำสี ไว้สำหรับเพื่อจะย้อมนะครับโดยที่จะได้ไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็จะประหยัดเวลา โดยการต้มกาบกล้วยลงไปเหมือนขั้นตอนแรกที่เราทำนะครับแล้วเราก็นำตัวน้ำสีใส่ลงไปในภาชนะพลาสติกแล้วก็แช่ในตู้เย็นไว้หลังจากที่เราจะนำมาใช้งานเนี่ยเราก็นำน้ำสีมาอุ่นในอุณหภูมิที่เราต้องการแล้วเราก็ผสมเกลือแกงแล้วเราก็ถึงขั้นตอนในการนำผ้าลงไปแช่ เพื่อจะได้ประหยัดเวลาแล้วก็จะทำให้น้ำสีเนี้ย สามารถนำไปใช้ได้ตลอดแล้วก็เวลาในต่อเนื่องนะครับหลังจากผ้าที่เราแช่ในสารละลายสารส้มไว้ครบตามกำหนดแล้วนะครับก็จะถึงกระบวนการในการนำผ้าไปล้างนะครับ ก่อนอื่นเราก็บิดน้ำในตัวน้ำสีออกให้หมดนะครับ แล้วก็ไปแช่ในน้ำสะอาดนะครับ และจากนั้นเราจะทำการแกะในตัวของ วัตถุดิบที่เรามัดไว้นะครับออกให้หมดนะครับ ในการซักเราจะซักประมาณ สามถึงสี่ รอบนะครับโดยไม่ต้องขยี้เพราะว่าถ้าขยี้แล้วเนี่ยสีที่ติดออกมาอาจจะ ออกไปกับน้ำในการล้างได้นะครับสังเกตเห็นลายนะครับลายบริเวณที่มัดก็จะมีการ ลวดลายที่สวยงามสีมันจะไม่ติดนะครับบริเวณที่เราแช่ลงไปผ้าก็จะมีความสวยงามเกิดขึ้นนะครับ หลังจากที่เราล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำไปสู่การ ตาก โดยการตากเนี่ยคือเราผึ่งในที่ร่มนะครับ ไม่ควรตากในที่แสงแดดจัด เพราะว่าตัวแดดจะทำลายตัวสีของผ้านะครับ ทำให้สีเนี่ยไม่มีความสด หรือความสวยงามก็จะลดน้อยลงครับ ลวดลายก็จะเกิดจากการสร้างสรรค์ตอนที่เรามัดนะครับ ลายที่ก็จะเกิดมีหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุดิบที่รัดเนี่ยมันก็จะมีผลต่อรูปแบบและความสวยงามของลายนะครับ เมื่อถึงขั้นตอนในการซักในน้ำสะอาด สามถึงสี่ รอบแล้วนะครับ เราก็นำผ้ามาตาก โดยการตากแล้วหรือผึ่งลมไว้ในที่แห้งนะครับ ไม่ควรจะตากแดดหรือว่าแสงแดดจัดๆนะครับ เพราะว่าตัวสีเมื่อถูกแสงแดดแล้วเนี่ยจะทำให้สีซีดลงไปได้อีกนะครับ ถึงแม้ถ้าเราจะตากในที่ร่มแล้วครับ สีจากที่สีสดๆแบบนี้นะครับ มันก็จะทำให้สีอ่อนลง ถ้าตัวผ้าสัมผัสกับแดดจัดๆนะครับ ที่เราทำการย้อมแล้วเนี่ยจะมีความซีดซีดลงไปมากเลยนะครับ ในการผึ่งลมไว้นะครับ สีมันก็จะซีดลงในระดับหนึ่ง แต่ถ้าเราสัมผัสแดดไปมากๆ สีความเข้มข้นของสีก็จะลดน้อยลงนะครับ ที่เราเห็น ที่ปรากฏอยู่ตอนนี้จะไม่ถ้าผ้าแห้งแล้วสีก็จะเปลี่ยนไปอีกสีหนึ่งครับ ผ้าย้อมสีธรรมชาตินะครับ ข้อควรระวังก็คือเราไม่ควรนำผ้าย้อมสีธรรมชาติไปซักรวมกับผ้าขาวนะครับ เพราะสีผ้าที่ย้อมจากสีธรรมชาติเนี่ยมันจะตกติดค่อนข้างง่ายนะครับ ผ้าขาวที่ซักรวมไปสีก็จะเกิดความด่างขึ้นมานะครับ ดังนั้นข้อควรระมัดระวังของผ้าสีย้อมธรรมชาติก็คือ ไม่ควรซักร่วมกับผ้าขาว แล้วก็ตากในที่แสงแดดจัดนะครับ เพราะสีก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ค่อนข้างง่ายครับ ขอขอบคุณโครงการมหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้ประเทศ ตำบลท่าช้าง อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายก โดยคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ที่ได้เชิญมาเป็นวิทยากรในครั้งนี้ครับ และขอเชิญชวนให้ผู้บริโภคนะครับ สนับสนุนสินค้าจากทำรงฟาร์ม ตำบลท่าช้าง อำเภอเมืองนครนายก จังหวัดนครนายกครับ ขอบคุณครับ